ไปพี่น้อง มื้อนี้งัว งัวเนื้อเขาหลายเด้ มีงัว แต่มันซื้อร้อยเท่าใดวะ ร้อยเท่าใดวะ
หมื่นกว่าบาท
หมื่นหมื่นโพบ่ แม่นแม่น พุ่นเจ้าของมันนั่งโจโคอยู่พุ่น หมื่นกว่าบาทเนาะหมื่นโพโพเนาะถึงหมื่นสองบ่เฮ้ย เออบ้านหมื่นสองแม่ไม่เลยของบ่แต้มนี่ ของน้องพุ่นของมันนั่งอยู่ข้างบนพุ่น ตัวละหมื่นสองเลยพี่น้องง่วงว่าผูน้อยๆ ต้องสี่หลายปานใดเฮ้ย ตัวละหลายปานใดของเสียแต้มเพิ่นนี่หมื่นเท่าใดถึงหมื่นบ่ถึง
บ่จัก
ฮะ
บ่จักก็เอิ้นถามเราสอบถามเรา เสียแต้ม สอบถามเสียแต้ม
แต้มมีน้อยสิหลายปานใดน้อยเฮ้ย หมื่นโพโพได้บ่ หมื่นเอ็ดได้บ่เฮ้ยน้อง หมื่นเอ็ดได้บ่
ตัวละหมื่นหนึ่งครับซื้อตัวละหมื่น
เออเอาซ้ำนี่ต้นละหมื่นเอ็ด มาก็ต้องถือกว่านี้พี่น้องเพราะว่ามันมาต่อ ของบ่แต้มมันซื้อไปหลายตัวอยู่พุ่นพุ่น ต้นละหมื่นกว่าๆ พุ่นเจ้าของมันนั่งอยู่หลังคารถพุ่น ครับงัวผูก็ยังขายได้เป็นพระเอกอยู่คือเก่าครับผม เฮ้ย เขาเห็นงัวงัวงามเมื่อกี้อยู่นี่ใช่ปะ
บ่มักคนขาย
มักอยู่เนาะ มีผู้สาวแล้วบ่ มีผู้สาวยัง โสดบ่แน่
ถามสอบถามมันเนี่ย
บางนั้นโสดบ่นั่นบางนั้น นี่ตัวละหมื่นกว่าบาทต้นนั้นก็หมื่นกว่าบาทนั่นตอนนั้นของบ่แต้มเพิ่นน่ะ
แม่น
ซ้ำนี่พี่น้องเด้อส่งนี่ได้แต่ว่ามากต้องถือกว่านี้เด้แม่นบ่
แม่นแม่น
มาต้องถือกว่านี้ครับคันแพงกว่านี้ก็ขายบ่ได้เพราะในตลาดมันขายหมื่นหมื่นเอ็ดแล้ว
แม่น
เออ เอาเอา
ช่องใดเบิ่งได้ช่องใด
เอาส่องพ่อใหญ่โชคดีนะ
ใน YouTube มีบ่
มีหมดทั้งสี่ห้าช่อง
โชคดีบ่
เออโชคดี
พ่อใหญ่โชคดี
ถูกต้อง
เดี๋ยวคอยไปกดติดตามให้
เออเอาเอา
มันจะออก YouTube
ออกยูทูบเลยคือเดี๋ยวลูกพี่นั่งอยู่คนเดียว
คอยละ
เอาหยอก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 มันเล่น
เบิ่งเจ้านี่
เออเออเอามาเบิ่งงัวเลี้ยงกันทีนี้งัวเลี้ยง หยอกลูกหลานน้องนุ่งเล่นมาใส่ละ ใส่ละงัว งัวใส่ เอามาอีกตัวนี่พอ
มาเก้าตัว
ไปขายอีกตัว
ขายไปห้าตัว
หาตัวบ่
เนี่ยขายห้าตัวแล้ว
เก้าเดี๋ยวหาเหลือสี่
เหลือสี่
กำไรมันอยู่นี่แม่นบ่ <laughs> มาไกลเว้ยยโสธรบ้านเฮาผมแถวตะขืนมาไกลขามเขียดมาเลยว่ะ แต่เรื่องนี้สงครามมาแท้ <laughs> เอาเอามาอะไรตัวผู้ผู้เท่าใดหมื่นเท่าใดถึงหมื่นบ่ บ่เอาเอาบ่ถึงหมื่นดอก
ถึงอยู่เด้
เอากระถึงกระถึงอะเนาะ พี่น้องทายง่วยมิดหูหูแต่หมู่ฝูงกันมาทุกคนอ้ายน้องปองไปน่ะเท่าไหร่
หมื่นสิบห้าร้อยเปิดไว้หมื่นสิบห้าร้อย
สองตัวบ่
ตัวเดียวนี่หมื่นสิบห้าร้อยตัวนั้นเปิดไว้หกพันห้าน่ะ
อีดำนี่หมื่นสิบห้าร้อยเนาะ
ว่าถือได้นี่
เออเอาเถอะเนื้อตัวหน่อยเท่าไหร่ตัวหน่อยตัวหน่อยเท่าไหร่ หกพันห้า
พี่คู่หนึงอยู่ล่ะ
หมื่นที่ผ่านร้อยหกพันหาตัวหน่อยแล้วใส่เอาเบิ่งคู่นี้ดีกว่าตัวนี้มันงามกว่า ได้บันได
ตัวนี้ได้สองพันห้า
หมื่นหลักหมื่น
หมื่นสองพันห้าตัวนี้หมื่นสามพันห้า สองตัว
หัวเดี๋ยวเด้อ เอาเป็นตาเชียงกันพี่น้องเดี๋ยวมันจะเสียอีก ตัดมาเนี่ยยังแท่งตัวนี้เนาะ หมื่นสิบห้าร้อยป่ะ
ตัวนี้หมื่นสองพันห้า
หมื่นสองพันห้า
ตัวนี้หมื่นสามพันห้าร้อย
หมื่นสามกับหมื่นสองแต่รักถ่ายมันตัวหาเนาะ
แม่น
หาไว้ต่อป่ะ
หาไว้แต่ต่อ
<laughs> หัวเลี่ยมง้อนี่ <laughs> เอาหมองขายอะไรก็คือหมื่นสองกับหมื่นสาม
แม่น
นั่น
ขายเลยกันได้ราคา
อุ้ย หมองขายเลยหมื่นสองกับหมื่นสาม ตัวนี้คือสิประมาณปีปีสิสมแน่เนาะ เครื่องมันเบี้ยวพี่น้องมันสิสมได้ได้นี่ เมตรสี่สิบกว่าสี่สิบห้าเนาะ
แม่น
ความสูงสองตัว เอา ทายงัวอย่าให้มันเครียดพี่น้องผมจะทายหลากหลายงัวเนี่ยบ่แม่นทายงัวตัวเดียวทายหลายงัวให้ราคาพี่น้องตรวจสอบต้องกันนะตัวนี้ปีกวางสองตัว ตัวหนึ่งสิบสองตัวหนึ่งสิบสามเนาะ
แม่น
อ่ะแม่สาวทั้งสองเลยครับงามๆเลย
ทั้งสอง
ทีมงาน เอาสิบสองสิบสามใส่เบอร์ไหมผมหมดแล้ว
ศูนย์เก้าสองเจ็ดหกเก้าเจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งจากหนองฮี
ต้น น้องฮีพนมไพรมื้อนั้นได้ขายบ่ผมไปไทยมื้อนั้นได้ขายบ่ขายสนาม
ไปขายสนาม
อืมน้องฮีมาไกลครับข้ามเขตมา มาเส้นใดนี่
นี่แล้วเขา
ศรีราช
สี
ศรีราชบ่สิบสองกับสิบสามเด้อพี่น้องเอา ตัวนั้นหกพันห้าตัวแม่เนาะตัวตัวขาวตัวแม่เนาะ
ตัวแม่
ตัวนั้นตัวผู้
ตัวนี้ตัวผู้
หมื่นสิบห้าร้อย
แม่
ที่มาน้องฮีครับโทรเอาพี่น้องครับเพิ่นเอามาเก่าเพิ่นได้ขายหาแล้วมาอยู่ได้นี่มื้อนี้ เอาเบอร์ใส่อีกรอบหนึ่งดู
ศูนย์เก้า
ครับ
สองเจ็ด
ครับ
หกเก้า
ครับ
เจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งจากหนองฮี
ทีมงานน้องฮีน้องฮีบุญหงไฟลายเนาะ
ว่าคักเลย
เอามาที่นี่เอาเบิ่ง มาที่นี่ทีมงานน้องให้ที่นี่ <laughs> ร้อยเอ็ดเด็ด มาไกลมาขามเขตพยานเขาจับโซ่ประกันบอกว่า
เอ้ยไปอย่างนะ
<laughs>
ไก่ไก่ไก่
หลายไปไหนเอาแม่ลูกอยู่เดี๋ยวใจ
ขายแล้ว
ย่านย่านอีรีบ่ขายอีรีเท่าไหร่
ขายแล้วขายแล้ว
เท่าไหร่
สองหมื่นกว่า
เดี๋ยวตัวนี้
แม่นในตัวที่สาม
เท่าไหร่ป้ายเท่าไหร่ สองหมื่นเท่าไหร่ตัวนี้ โอ้ได้ราคาอยู่ไว้แม่ลูกลูกแม่ได้พี่น้องคนขายไปละสองหมื่นสอง สองหมื่นสอง หน้าตาละลอย เวลายิ้มตาจะหิบเดี๋ยวบ่ ยิ้มตาห้ามหิบเดี๋ยวบ่ เออเอาเท่าไดอยู่นะเพิ่นมานำกันนี่แหละพี่น้องอ๋อแม่สาวสามสาวมามื้อเช้าฮู้อยู่
แม่ลูกด้วยนั่น
เอ้าแม่ลูกบ่เฮ้ย
กูนั่นแม่ลูก ตัวนี้แม่สาว
สาวน้อยเท่าใด
พันห้า
หกพันห้าบ่ พ่อใหญ่มันตาเสียไว้เดี๋ยวจะไปใส่รถก่อน พอเวลาถ่ายนี่ มาไว้ที่มันตกเสียอะไรหรอนั่น กลมๆเนี่ย ตัดมาอย่างแพงเลยเดี๋ยวเสียออกไปเก็บเป็นตากันที่ในรถมันเสีย หกสิบห้าเนาะแม่ลูกไรปานใดเอ่ย
แม่ลูกหมื่นเก้า
สิบเก้า
จ้ะห้องหมื่นเก้าลูกแม่ แยกก็ได้
ลูกแม่เนาะ แม่ลูกหมื่นเก้า โอ้แม่สาวได้อยู่เด้อพี่น้องแม่สาว หมื่นเก้าแม่สาวน้อยๆ โอ้ตอนเช้าเนี่ยผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงงัวงามมาเอาตอนเช้าเนี่ยพี่น้องเพราะว่ามันสิเข้าเข้าช่วงประมาณตีห้ากว่าๆส่วนงัวเนื้อสิเข้าตอนแลงของพฤหัสผมมาถ่ายเมื่อวานครับผมต้นนี้หมื่นเก้าเนาะ เอาตอนนั้นขายไปละหมื่นสองหมื่นสองเตรียมต่อยไซเบอร์มาเอ่ยมาเท่านี้มา
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งหนึ่งสองสี่
หนึ่งหนึ่งสองสี่
สามสามแปด
สามสามแปด ทีมงานทั้งพุ่นร้อยเอ็ดสารคามร้อยเอ็ดยโสพุ่นละเฮา มาไกลเนาะ ข้ามเขตพนมไพรน้องฮี่ ลองยิ้มเบิ่งอย่าห้าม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 ตาหิบ
ถามนี่มันอยู่มาตั้งไหนล่ะ
ไปตีตาไป
จ้า
เออ ผมถ่ายงัวผมไปมันเครียดได้พี่น้องเครียดหลายเนาะถ่ายหยอกล้อกันไป บางคนไปถ่ายเอาแต่แบบเป็นเรื่องเป็นราวมันบ่ได้เนาะถ่ายหยอกกันไปเรื่อยๆของตาครับงามกว่า อ๋อต้นนี้ไป งัวไทยสีไทยได้หลายตอนในพี่น้องครับ ก็ตางามอยู่เว้ย มาเอางัว นี่ก็งามตัวนี้พี่น้องนี่แม่ลูกหมื่นเก่าเองนี่ ได้มาได้ตะแม่ลูก เศร้าสอง ซ้ำตัวนั้นเลยเขาขายเศร้าสองนั่นตัวนั้นพนมไพรแม่ลูกเศร้าสอง หอยตนะศิลลาด เอาเบิ่งแม่ลูกตัวต่อไปครับแม่ลูกหอยตะเด้อ เอามาบ่พ่อใหญ่เอามาบ่มื้อนี้ เอางัว
ถ้าเขาห้องสองสอง
เศร้าสองเนาะ ขายแล้วบ่ยัง มามามายื่นขายให้ได้มาพี่เส้นขายมันเนี่ยไป พี่เส้นขายให้ได้ลูก เศร้าสองเด้อพี่น้องของหอยตะเพิ่นน่ะ งัวงานงัวมันงามอยู่เนาะ
บ่
เครื่องใด
ไทยโพดเครื่องใดก็สร้างมันหมากน้อยโพด
ใส่ มากน้อยคือหยัง
เอาหมากน้อยก็ราคามันสูงเนาะ
โอ้ เว้า ซับไม่มีด้วยมากน้อยอ่ะ เศร้าสองหอยตะ มากน้อยโอ้ยเพิ่งได้เพิ่งได้คำเว้าใหม่เด้ผมมากน้อยคือว่าราคามันราคามันยังสูงอยู่บ่ ถ้าขายบางใดหมื่นเก้าอ่ะ มันขายเท่าไหร่
เขา มันว่าสองหมื่นสองจังมันเสียใส่ ไม่ไทยผม
โอ้ เอามองขายเท่าไหร่เอาข้าว
บ่ฮู้บ่แม่นงูอายเด้
บ่ตามบักตา
นี่จังสี่ไหม
ตาตาตาเอาเอาเหล็กมาให้ไอ้เลยไปสองหมื่นสองมา สิจะลงเขาถามมันว่าในช่องว่าให้ขายแม่ลูกไว้เนี่ย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าห้าเจ็ดสอง
เก้าห้าเจ็ดสอง
แปดแปดหนึ่ง
แปดแปดหนึ่ง คือคือครบป่ะล่ะ เอาโทรเอาพี่น้องครับหมื่นสองหมื่นสองพี่น้องโทรเอาพี่น้องครับ โอ้มือนี้เต้าสาวง้อแม่ลูกเขาหลายได้พี่น้องมือนี้ ง้อแม่ลูกเขาหลายๆเลยไหม ผมจะอยู่โซน โซนโซนทั้งง้อแม่ลูกง้องามครับอยู่หัวสนามเด้เพราะท่านเขาถ่ายสนามถ่ายสนามเสียไว้ต้นด้วยถ่าย พี่ ง้อเรางามเท่านั้นเลยนี่ก็แม่น เอ้า เขาพ่อเนี่ยเล่า ผมก็น่า มามือเสาง้อนี่มามือเสาป่ะ
อืม
เอามาอีกตัวมาเนี่ย
มาแม่ลูก
หลายบันได
หมื่นเจ็ดพันห้า
แม่ไทย นั่นนี่คือไทยยังนี่
อืม ไทยกลาง
ไทยหน่อยวะ ไทยกลางบ่ หมื่นเจ็ดพันห้า โอ้ยลูกมันเศร้าหรอบ่มันเป็นหน่อยหนึงนั่นน่ะ เศร้าหรอบ่
เศร้าเศร้าแล้ว
เศร้าแล้วเนาะหมื่นเจ็ดพันห้า เอาแม่ลูกลูกแม่ครับ เจ้ามีเบอร์บ่
บอก
บ่มีเนาะเจ้าบ้านใดข่อยฮู้อยู่
ศิลาลา
ศิลราชเราบ่มีเบอร์เด้พี่น้องหมื่นเจ็ดพันห้าผมมาถ่ายเราผมฮู้อยู่เราบ่มีเบอร์แต่ว่าก็ถ่ายให้เบิ่งว่างัวทรงนี้เขาขายประมาณเท่านี้ แต่ลูกมันมันตุ่มเป็นตุ่มหน่อยหนึ่งครับ โอ้ตัวนี้งามว่ะ ผมสิถ่ายงัวงามให้พี่น้องมื้อนี้เด้อเพราะว่าวันจันทร์เป็นงัวงามงัวเลี้ยง
กันมักจังซี่
โอ้ตัวนี้บักงามเด้อว่ะ
ขายเพิ่นเศร้าหก
ขายไปแล้ว
เออขายเพิ่นขายพอได้เศร้า
นั่นนะ
จะเอาไปเลี้ยงบ่พอ
แต่ว่าผมไม่ได้ไปส่งนะ
สองหมื่นหกบ่
ฝากไว้นะพญาหลางกันเลย
ตัวนี้สองหมื่นหกบ่
เออสองหมื่นหก
โอ้ย
นะ
งามงามงาม อุ้ย มองที่เราพี่น้องงัวงัวแม่ลูก สองหมื่นหก ขายไปละสองหมื่นหก โอ้ขอทาขอทาเนาะ ขายตามสภาพสองหมื่นหกแม่เป็นแม่สาวสูงบักเจ้าพี่น้องครับขายเนาะ
อืมงัวงัวลูกแรก
อุ้ย ควายผู้ใดเขาขายหรอบ่ตัวนี้ ของไผ
เขาว่าแสนหนึ่งคนนี้
โอ้
เขาให้กันหกหมื่นกว่าอยู่
ห้องไว้แสนเนาะ
อืม
อุ้ยเอาหัวเขาไปใส่เลยเนี่ย โอ้ยลูกบักได้วันแม่ง
ยางซื้อดอกแล้ว
อุ้ยพี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึ่งครับ
ไปเนี่ยหัวหน้าเอ้ย ไปเนี่ย
นั่นล่ะผมเพิ่งเห็นเนี่ยมาจังไดนี่มาบ่ถึงมือเด้อมื้อนี้ พวกพวกซื้อควายมันมาต้องไปยโสเด้
อยากเอามาหนีมันปัตตานี
ลองลองมึงเนาะเท่าใดเท่าใดนี่ เท่าใด
แสนเดียนครับ
เป็นรูปบักใดครับนี่
ลูกเอ่อ บิ๊กเบิร์ด
โอ้
อันนี้บิ๊กหนึ่ง เดี๋ยวนี้มาอยู่ในข่อยกับเป็นบิ๊กโลดอ่ะ
บิ๊กโหลดเลยบ่ แสนเอ็ดพี่น้อง ง่วงงามตัวผู้มันได้จักเดือนหรอหัวหน้าเอ้ย
เอ่อสามปีหกเดือนเจ็ดเดือน
ลูกบิ๊กเบิร์ดสามปีหกเดือนสูงเมตรห้าสิบหกสิบพุ่นแล้วพี่น้องห้าสิบมันผมอยู่หม่องต่ำเอ้าบุญไหวเว้ย อุ้ยบังถ่ายพี่น้องเด้อ ถ่ายมาเห็นควายตัวหนึ่งก็เลยถ่ายบิ๊กเบิร์ดเป็นน้องสิบเอ็ด บ้ย สามปีกว่า เป็นพวกสายประกวดสายพัฒนา สายประกวดสายพัฒนาตัวเดียวนี่เต็มรถเลยเนาะ
แม่นครับ
ปู้ยยาวสูงเมตรเท่าใดไหนวะนะวะ
ร้อยหกสิบกว่า
ร้อยหกสิบกว่า
รอน้ำใส่บ่ได้แหละ
โอ้ เบิ่งเล็บเบิ่งขาเบิ่งอัตลักษณ์ มันสมเป็นบ่นี่
เป็นครับลูกเต็มคอกเลย
บ่เอาสิบเอ็ดเด้อพี่น้องข้อบักใหญ่
มืดเอ็ด
ข้อบักใหญ่พี่น้องครับผมทายไปได้เพราะระมัดระมัดจำโหดตาแต้มแก้มจำอัตลักษณ์ลูกบิ๊กเบิร์ด สิบเอ็ด เอา เอาเบอร์มาใส่เลยหัวหน้าแล้ว เบอร์มาใส่ให้ผมเนี่ย
เบอร์โทรเบอร์โทร ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่ง
สองสามเจ็ดห้า
สองสามเจ็ดหาควายทั้งใด
อยู่กันทะลักครับ
กันทรลักษ์เอ้า ได้ยิน เขาว่ามือซ้อมลงอยู่หรอหาหกลูก
แม่นครับตอนนี้ก็ยังได้ยินอยู่
แม่นครับ เอามาจากนี่สงขลา
ตไอตลาดอันนี้ตลาดไอ มืออื่นมันเปิดบ่ กันช่างไหม
ได้ยินว่าเปิดด้วยครับ
เปิดเปิดอยู่ครับ
เปิดยินบ่
แม่นครับ
ไอ้ละมองไอ้ปั๊มปั๊มที่มันถือเนี่ยมันอยู่ฝั่งทางข้างบนบ่
แม่นครับ
ฝั่งทางไหน เลยเข้าไปทางเขาวิหารบ่
แม่นออกไปออกไปอยู่ซ้ายมือแม่นครับออกออกจาก
บ่บ่แม่นออกมาทางพีนบ่ เส้นออกไปเส้นน่าจะรวยบ่
บ่บ่บ่ออกออก
ผู้สลอน
แม่นออก ออกจากตลาดออกจากตลาดไป
ออกจากนาไปสองกิโลกว่า เอ้มึงไปยิงใส่คนได้ดีคักๆเลยเนาะ โอ้ยปราบแม่มึงให้เรียบเลย
มันมีอยู่สองสามลูกที่ขามขามปั๊มน้ำมันมาอีกเหรอ
ไปตกใส่ปลาย่างกันบ่
แม่นแม่น โอเคเลยเลยเลยปะเลยเลยเลยจุดบ่องเก่ามาอีกก็มี
โอ้ยเฮ็ดบาปเนาะไตต้นแหมเพื่อนนี่เอามาผึ่งเอามาบ่
บ่ขายลูกครับ
โอ้เอาจุงลูกไปสุดท้ายไปไหนลูกแม่มันลายอะไรไปไหนครูนี่
บ่ทันหูเป็นผู้ไล่เนี่ยผลซื่อ
โอ้ เอาเอา โอ้จังไดจังเฮ็ดจังให้เนาะ จังไดคือแม่นแต่ว่าลงใส่ปั๊มปตทแหม
โอ้ย
โอ้ยพี่น้องนี่เพิ่นมาจากกันทะลักพี่น้องครับ
นี่นี่ครับนี่จรวด นี่เขามีเขาซื้อมาจากจีน ร้อยสามสิบกิโลเขายังได้
เอาเดี๋ยวกำสนองมัน กำสนอง ห้องไผ่ตัวนี้มัดไว้นี่ ของพ่อบ่
ไปไปไปจับ
มามามาผมไปหยังถ้าบ่อยากเห็นหน้า แม่ลูกหลายปานใด
สองหมื่นเจ็ด
แม่ลูกเศร้าเจ็ด แม่ลูกลูกกับแม่ แนวนี้เขินงวดไทยว่าหยังเฮิน
มามันแล้ว
บ้ามันเนาะลูกกระทบ
อย่าลูก
ลูกกระทบมาหนึ่งแม่มีลูกมาแล้วหนึ่งสองตัวที่สองตัวนี้ ตัวที่สองตัวที่สองนับง่ายตัว เขามันบังมัน
แม่แม่มันบักเอา
มันคือตำรวจทหารตัวมันนี่บังบังบัง
แล้ว
เขา
มันมีนัดมัน
มันมีนับอยู่พี่น้องลูกแดงถึงคืงเลยเด้อ เอาอะทายเบิ่ง เปิดเท่าใด จากได้หมื่นเท่าใด บ่จะได้เท่าใดมึงคู่นี่
โอ้นี่อยาก กายอยากได้สองเจ็ด แม่ลูก
สองเจ็ด ลูกมันหมื่นเท่าไหร่ลูกมันแดงเท่าไหร่
แต่ลูกมัน หมื่นสาม
หมื่นสามที่เหลือเป็นราคาหมื่นสี่คือแม่เนาะ
แม่หมื่น
เอาลูกประมาณเจ็ดเดือนก็กลัว ลูกบักแดงๆนี่ครับพี่น้องลูกบักไดเนาะบ่ฮู้เด้อตัวนี้เด้อสองหมื่นเจ็ดลูกหมื่นหมื่นสามแม่หมื่นสี่ งัวมาที่กันทะลักวะมันกันวะ
อ๋ออยู่อุทุมพร
เอาเบอร์มาใส่โลเบอร์มาใส่ก่อน
ศูนย์ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
หกแปดห้าศูนย์
หกแปดห้าศูนย์โทรเอาพี่น้องครับ
อยู่บ้านสวนไผ่
สวนฝ่ายวะ งามอยู่งามอยู่เราจอบกินจอบบ่อนอยู่ที่แถวนี้แล้ว <laughs> บ่ต้องไปไกลเนาะเปลืองน้ำมันรถหาจอบแถวนี้บ่ได้เอากลับบ้าน <laughs> บ่ได้เอากลับบ้านเนาะ ถ้าพี่น้องอยากได้ก็เอามาเอาอยู่บ้านสวนฝ่ายเด้อสวนฝ่ายพัฒนา แถวคอกผู้ใหญ่เสียงบ่ บ่ คอกด้วยกันเนี่ยเนาะ
ถามผู้ใหญ่แสงก็ได้
<laughs> แถวนี้กับผู้ใหญ่เสียงเราเพิ่นเบิ่งเอาคอกเรา
เออเพิ่นขอบคุณ
เขมิ้นเขาบ่มื้อนี้บ่เขา
บอกมันมีเขามากเลยเพื่อนปิดทุกอย่าง
ปิดด่านเนาะเออเอาเขมิ้นมามาแต่เวียดเนาะ เอาย่างกันเมืองกันพี่น้องครับ หูกันเมื่อทุกคนไทยตลาดงัวมานี่สามปีแล้ว มีแต่พี่มีแต่น้องกัน
มันจะไปหาไปนี่เขาไอ้เขามาสั่งไปนี่กินเอียงอ่ะ
โอ้ โห อีหยังล่ะแนวเนี่ยไล่ๆจริง
ไม่อยากจะไปเบิ่งทาง เออจักพัน ใช่ว่าแปลเกี่ยว ถึงว่าน้ำ
เท่าไหร่ ถามเราพี่ซื้อแล้วบ่
บอกของลูกพี่ไง
โอ้ อะไรไล่คือเสือนี่พี่น้องครับ เขินเนี่ยหนังเขินหยังงวดเดี๋ยวนี้เขินงวดเหล่บ่รู้หยังเดี๋ยวนี้ขายไปแล้วนี่ นี่เขินงวดหยังแบบนี้ สีลาย
ขายเจ็ดพันเขาบ่ให้
เจ็ดพัน
บ่ให้ราคาอยู่
งวดเนื้อเนาะ เอาเจ็ดพันเจ็ดพัน โอ้ยมันตัวน้อยโพดไอ้ใส่ตะมีอีกจักโตมานี่ ตัวนี้ก็แม่นบัดนี้ลูกมันบ่
บ่แล้วนี่ขายหมื่นหกพันห้า
แม่ ขายไปแล้ว นี่เด้ใส่ใส่ใส่คิดสคริปต์ไปแล้วขายหมื่นหกพันห้าขายไปแล้วอ่านเนื้อไป มันขายไปแล้วพี่น้อง
ไปแล้วลูกตัว ลูกให้ว่าเป้าเกี่ยว
ตัวนั้นงามพี่น้อง แสนเอ็ดเด้อพี่น้องว่าโอ้ยควายตัวนี้แม่ลูกบิ๊กเบิร์ดนะ โอ้ยบักไงเลยพี่น้องคนเจ้าล่ะ สุดยอดเลยตัวนี้ บิ๊กเบิร์ดพี่น้องเบิ่งเด้อแสนเอ็ดผมลงคลิปให้แล้ว เอาสิขึ้นแต่รถอย่างเดียวหมอนั่นเนาะ บัดทีนี้สิออกไปได้ติดเข้าเอาเอามันขึ้นเอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว มันสิออกไปแล้วที่ไหนติดเขาติดเขานั่นผู้ว่าอะไรเห็นบ่ล่ะ มันจะขึ้นแน่ๆนะ บิ๊กเบิร์ดครับแสนเอ็ดลงคลิปให้แล้วพี่น้องครับ มันจะขึ้นเนี่ยพอพอใหญ่เดี๋ยวมันจะขึ้นติดเขาออกว่าอะไรแล้วทีนี้ เอาควายงามพัฒนาครับ มาจากกันทะลักหนีภัยสงครามมาจากกันทะลัก แสนเอ็ดผมลงคลิปให้แล้วครับพี่น้องครับโทรตามมาเอา ไป อย่างกันเบิ่งกันสุดท้ายหลายตอนเลยพี่น้องตอนละยี่สิบนาทีกว่าๆสักนาทีละสิบเก้านาทีละอุ้ย ไปขายอีกตัวเหรอพอ
ขายไปสองแม่ลูกยังอยู่แม่ลูกหนึ่ง
อ๋อได้ไปถ่าย เด็ด มันซื้อว่ายังเหมือนกัน มันซื้อว่า
แม่แม่แม่ลูกใครแหน่ขายไง
แม่ลูกขายไงบ่ หมื่นขึ้นบ้านบ่หรือจะ หมื่นกว่าบ่หรือไง
อีอีอีแม่ยังหมื่นหาพันห้อง
อ๋อโอเคโอเคเอองัวแม่ลูกขายได้มาบอกแล้วมื้อนี้วันจันทร์เนี่ยนะ ทีมงานนะพุ่นเขาซื้อกัน พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
คนเนี้ยตัวตัวสิเป็นเหนื่อยอะ ตัวสิเป็นเหนื่อย